สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่รู้เรื่องเลยเจนนี่ร่ำไห้ถูกลากเทียบลิซ่าซ้ำเจอรุมด่าแรงลามถึงครอบครัวซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์คลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งมีการพูดถึงลิซ่าเปรียบเทียบเหมือนหงส์ส่วนเจนนี่หมายถึงสัมภเวสีแถมในคลิปดังกล่าวยังมีถ้อยคำที่รุนแรงประมาณว่าปล่อยหงส์ไปเถอะสัมภเวสีก็อยู่ของสัมภเวสีในหลุมเขาไปไกลกว่าหนูเยอะจนสาวเจนนี่ถึงกับโพสต์ตัดพ้อผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ยอมรับว่าทุกวันนี้เป็นคนเข้มแข็งและปล่อยผ่านทุกอย่างได้ดีกว่าเมื่อก่อนมากๆแต่พอมาเห็นคลิปนี้ใน TikTok บวกกับคอมเมนต์ต่างๆนานาที่คนรุมด่าใช้ถ้อยคำรุนแรงบางคอมเมนต์ลามปามถึงครอบครัวทั้งที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยมันก็บอบบางใช้ได้เลยนะหนูบอกทุกคนเสมอว่าหนูไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหนูรู้ดีว่าหนูควรอยู่จุดไหนหนูไม่ทราบว่าคนโยงต้องการอะไรตอนเห็นข่าวแรกๆหนูก็เฉยๆเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็คงเงียบเหมือนกับข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นแต่พอวันนี้เห็นคลิปแบบนี้บวกกับคอมเมนต์ที่ทำร้ายจิตใจแบบนี้หนูกลับเสียใจอย่างบอกไม่ถูกหนูขอโทษทุกคนที่หนูเคยบอกว่าหนูเข้มแข็งมากพอแล้วพอเอาเข้าจริงๆก็ยังเป็นเด็กขี้ร้องของแม่เหมือนเดิมพร้อมกันนี้เจ้าตัวโพสต์ข้อความผ่านสตอรี่ Facebook อีกว่าหนูไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครหนูรู้ดีว่าหนูควรอยู่จุดไหนรูปเสื้อเขียวนี้ก็เป็นรูปนานมาแล้วหนูไม่รู้ว่าคนโยงต้องการอะไรได้โปรดทุกท่านจงเข้าใจหนูต้องเข้มแข็งแค่ไหนถึงจะปล่อยผ่านเรื่องแบบนี้ไปได้สักทีรวมถึงโพสต์ภาพวิดีโอคอลหาคุณแม่เกดซึ่งใบหน้าของสาวเจนนี่กำลังร้องไห้และเต็มไปด้วยน้ำตาพร้อมข้อความว่าเด็กขี้ร้องของแม่เกดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ